สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการเช้าเช้าเล่าเรื่องดวง เลขเด่นเสริมดวงประจำวันกับแม่มดหน่องหรืออาจารย์หน่องนะคะ สำหรับท่านที่ฟังอาจารย์ในช่อง TikTok นะคะ สามารถไปฟังเต็มๆได้ในช่อง YouTube แม่มดหน่องทีวีนะคะ ก่อนอื่นนะคะ เรามาเปิดดวงโชคลาภนะคะ โดยการท่องพระคาถาเปิดดวงดังนี้นะคะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 นะโมพุทธายะสะสุมัง ขอความโชคดีและความดวงดีจงบังเกิดแก่ข้าพเจ้า อุเยอเย อุอากาสะ มะอะอุ อุอะมะ อะมะอุ นะชาลีติ ชาลีตินะ ติลีตินะชา ตินะชาลี โชคลาภไหลมา นะชาลีติ สำหรับวันนี้ตรงกับวันจันทร์ที่ 19 กันยายน 2565 สีมงคลวันนี้จะมีสีม่วง สีส้ม และสีฟ้า เลขเด่นประจำวันนี้จะมีเลข 4 เลข 1 เลข 0 เลข 5 และเลข 9 เมื่อจัดเป็นชุด 3 ตัวได้ดังนี้นะคะ 410 415 419 105 109 059 054 594 591 และ 940 เมื่อจัดเป็นชุด 2 ตัวได้ดังนี้นะคะ 41 40 45 49 10 15 19 05 09 และ 59 สำหรับสื่อนำโชคและเลขเด่นเสริมดวงของท่านที่เกิดในแต่ละวัน ท่านที่เกิดในวันอาทิตย์สื่อนำโชคจะมาจากความฝัน ช่วงนี้คนวันอาทิตย์จะฝันแม่น ฝันถึงใครซื้ออายุคนนั้น ฝันถึงรถ ฝันถึงบ้าน ฝันถึงเลขอะไรซื้อเลขนั้นได้เลยนะคะ และนอกจากนี้อายุของคุณแม่ อายุเต็ม อายุย่างพศเกิดวันที่เกิดของแม่ หากแม่คุณไม่อยู่แล้ว อายุสุดท้ายของท่าน อย่าลืมนะคะ หมั่นทำบุญทำกุศลอุทิศบุญให้กับดวงวิญญาณท่านด้วย เสริมดวงด้านโชคลาภ ทำบุญกับโรงพยาบาล ทำบุญกับคนเจ็บคนป่วยคนเสียชีวิต เลขสลิปสีตัวท้ายอาจเป็นสื่อนำโชคกับคุณ สำหรับเลขเด่นเสริมดวงคนวันอาทิตย์ 31859 ท่านที่เกิดในวันจันทร์สื่อนำโชคจะมาจากเลขที่บัตรคิวต่างๆ ช่วงนี้ถ้าไปโรงพยาบาล เลขที่บัตรคิวรอหมอรอรับยาหรือรอรับวัคซีน หรือถ้าไปธนาคารเลขที่บัตรคิวธนาคารค่ะ และนอกจากนี้นะคะ หากคุณได้เลขจากแม่นางไม้ แม่ตะเคียน แม่สำเภาทองนะคะ หรือเลขจากพี่สาวนะคะ ที่เขาเด่นอยู่ช่วงนี้นะคะ ลองเสี่ยงดูค่ะ เลขชุดนั้นอาจเป็นสื่อนำโชคให้กับคุณ เสริมดวงด้านโชคลาภของคนวันจันทร์ทำบุญกับโรงพยาบาลค่ะ โรงพยาบาลไหนก็ได้นะคะ โรงพยาบาลเด็ก โรงพยาบาลสงฆ์ โรงพยาบาลทหารผ่านศึก หรือโรงพยาบาลที่อยู่ใกล้ๆบ้านคุณ เลขสลิป4ตัวท้ายอาจเป็นสื่อนำโชคให้กับคุณค่ะ สำหรับเลขเด่นเสริมดวงคนวันจันทร์ 20187 ท่านที่เกิดในวันอังคารสื่อนำโชคจะมาจากลูกหลานเด็กเล็กๆ2ขวบ3ขวบที่กำลังพูดกำลังซนถามเลขจากเขาหรือเขาหยิบเลขให้คุณมีโชคกับเด็กเล็กๆนะคะและนอกจากนี้หากมีใครเจ็บป่วยไม่สบายอายุของคนเจ็บคนป่วยเลขที่ห้องเลขที่เตียงหรือถ้ามีใครเสียชีวิตช่วงนี้อายุของคนเสียชีวิตนะคะเลขรถเข็นศพเลขฝาโลงเสริมดวงด้านโชคลาภทำบุญกับโรงพยาบาลเด็กนะคะทำบุญกับคนที่เด็กหรือทำบุญกับคนเสียชีวิตทำบุญลงศพทำบุญผ้าห่อศพเลขสลิปสีสุดท้ายก็อาจเป็นสื่อนำโชคกับคุณสำหรับเลขเด่นเสริมดวงคนวันอังคาร13948ท่านที่เกิดในวันพุธกลางวันนะสื่อนำโชคจะมาจาก4ตัวท้ายบัตรประชาชนเลขบัตรประจำตัวพนักงานในกรณีที่คุณเป็นพนักงานบริษัทนะคะหรือถ้าคุณมีหมาแมวที่แสนรู้ให้มันคาบเลขหรือเขียนเลขก็ได้นะคะคุณมีโชคกับสัตว์เลี้ยงด้วยค่ะและนอกจากนี้เดินทางไปไหนไปไหนเห็นทะเบียนรถที่เกิดอุบัติเหตุลองเสี่ยงดูค่ะรถคันนั้นอาจเป็นสื่อนำโชคให้กับคุณเสริมดวงด้านโชคลาภทำบุญกับมูลนิธิหมาน้องหมาน้องแมวหรือไถ่ชีวิตโคกระบือหรือจะทำบุญ ลงศพทำบุญผ้าห่อศพก็ได้นะคะเลขสลิป4ตัวท้ายก็อาจเป็นสื่อนำโชคให้กับคุณค่ะสำหรับเลขเด่นสำรวงคนวันพุธกลางวัน81639ท่านที่เกิดในวันพุธกลางคืนสื่อนำโชคจะมาจากเลขที่บ้านเลขที่ห้องเลขที่คุณอยู่อาศัยนะคะที่คุณพักอาศัยอยู่เป็นประจำนะคะไม่ว่าจะเป็นเลขที่บ้านเลขที่คอนโดเลขที่ห้องพักนะคะก่อนซื้อก่อนเสี่ยงนะคะอุทิศบุญหรือทำบุญให้เจ้าที่เจ้าทางท่านก่อนนะคะเสริมดวงด้านโชคลาภของท่านที่เกิดวันพุธกลางคืนทำบุญกับคนแก่ทำบุญกับบ้านพักคนชราบ้านพักบางแคเลขสลิปสีสุดท้ายก็อาจเป็นสื่อให้กับคุณสำหรับเลขเด่นเสริมดวง10947ท่านที่เกิดในวันพฤหัสค่ะสื่อนำโชคจะมาจากทะเบียนรถที่คุณนั่งเป็นประจำนั่งรถที่เป็นชื่อคุณถ้ามีหลายคันคันที่ถูกเฉี่ยวชนหรือกำลังเข้าซ่อมถ้าไม่มีรถส่วนตัวรถรับจ้างรถประจำทางนะคะคันที่คุณนั่งในวันเสี่ยงโชคนะคะและนอกจากนี้หากอยู่ใกล้คนท้องตามเลขถามเลขกับคนท้องหรือคุณตั้งท้องอยู่อายุของคุณคือสื่อนำโชคสำหรับเลขเด่นสำรองคนวันพฤหัส21750ท่านที่เกิดในวันศุกร์ค่ะสื่อนำโชคจะมาจากอายุคนรักอายุเต็มอายุย่างพศเกิดวันที่เกิดของคนที่คุณรักนะคะและนอกจากนี้หากมีบิลค่าน้ำค่าไฟค่าโทรศัพท์แจ้งมา2ตัวท้าย3ตัวท้ายก่อนจุลนิยมหลังจุลนิยมจำนวนเงินที่คุณชำระคือสื่อนำโชคสำหรับเลขเด่นเสริมดวง16247ท่านที่เกิดในวันเสาร์สื่อนำโชคจะมาจาก4ตัวท้ายเบอร์โทรศัพท์ที่คุณใช้ติดต่องานเป็นประจำและนอกจากนี้นะคะหากคุณมีตาไข่เลขธูปตาไข่เลของค์กุมารที่คุณบูชาอยู่นะคะคือสื่อนำโชคเสริมดวงด้านโชคลาภทำบุญกับโรงพยาบาลเด็กเลขสลิป4ตัวท้ายก็อาจเป็นสื่อให้กับคุณสำหรับเลขเด่นเสริมดวง01459อย่าลืมนะคะเวลาเสี่ยงโชคซื้อ9ก็ต้องซื้อ6ซื้อ6ก็ต้องซื้อ9ด้วยให้พิจารณาจากเลขเด่นประจำวันเกิดเลขเด่นประจำวันและสื่อนำโชคประจำวันเกิดสำหรับงวดนี้นะคะแม่มดหน่องขออวยพรทุกท่านเฮงเฮงปังปังนะคะขอให้มีโชคกันทุกคนนะคะสวัสดีค่ะ